อ้าวดูคำว่าเจตนาดิ
เล่นหลุมเล่นหลุมได้
นะเจตนาเลย
เจตนา
กับคำว่าเจตนารู้จักคำว่าเจตนาไหมเราได้ยินบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เจตนา เจตนา
เจตนา
รวมอยู่ในเมตตาเปล่า
ถามเลยแหละเจตนาเนี่ย
อยู่เจตนารวมอยู่ใน
เจตนาแปลว่าอะไรหมายถึงอะไร
แต่ว่าอยู่ในกรุณาเปล่า
ตั้งใจทำ ตั้งใจทำ
ตั้งใจทำนะ
เจตนา
ตั้งใจทำ
ตั้งใจนะ
ครับ
ทำนี่ใช่ไหมทำ
เจต
ครับครับ
ใช่ไหม
นา
ตามนั้น
แล้วใครมีใครพูด
เจตนากับ
เอา
มีใครจะแปลเป็นอย่างอื่นไหมคำว่าเจตนาแปลว่าอะไร
เจตนา เจตนากับเจตนาอันนั้นเดียวกัน
ความหมาย
เจตนามันอยู่ในกรุณาเปล่า
ไม่ใช่
หมายถามคำแปลแปลว่า
เจตนาไง
เอา
เจตน
อะไรหมายถึงอะ
คำแปล
า
ไรก็ได้
หมายถึงอะไร
เป็นการ
เจตนาคือเจตนาที่จะทำ
นั่นน่ะคือเจตนาคืออะไร
การกระทำ
เจตนาคืออะไร
เจตนาคือการตั้งใจทำ
การตั้งใจใช่ไหมเนี่ยตั้งใจทำเห็นไหม
ในเจตนา
แล้วมีอีกอย่างอื่นไหมมีเป็นอย่างอื่นไหม
มีอย่างอื่นอีกไหม
เจตนาทำแล้ว
ตั้งใจฆ่า ก็เจตนาเหมือนกัน
เจตนาตั้งใจอะถูกแล้ว
เหมือนกับพุทธเจ้าที่ว่าเจตนาเนี่ย
ตั้งใจทำ
เจตนาเนี่ยถูกแล้ว
เนี่ย
เจตนา
ความมุ่งหมายใช่ไหม
ครับความมุ่งหมาย
ความมุ่งหมาย
เจตนามันถูกแล้ว
เจตนา
ตั้งใจทำเนี่ยแปลว่าความมุ่งหมาย
เจตนาทำดีอย่างเงี้ยเรียกเจตนา
เจตนาว่าจะ ทำดี รักษาศีลปฏิบัติธรรม
อาทิตย์เลยเป็น
พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้อย่างนี้นะ
เจตนา
เนี่ยเจต นา หัง ภิกขเว ท่านตรัสเลย เจตนาหังภิกขเว
เจตนาหังภิกขเว
กัมมังวทามิ
กัมมังกรรม
กัมมังวทามิ
แปลนะแปลเต็มๆหมายถึง ท่านตรัสว่า <coughs> เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม เรา
กัมมังภิกขเว
กล่าว
กัมมังก็คือกรรม
เจตนา
วาทามิ
ว่า เป็นกรรม
เป็น เป็น ส
นี่
เป็นเสมอเป็นสนิม
มันเป็นเจตนาหังเหรอ
ปมา
เจตนาเนี่ย มันมาคำว่าเจตนาบวกอหัง
อาหัง
อหังก็เรา ดูก่อนภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าเราถ้าแปลตรงๆนะ ย่อมกล่าวนี่แปลว่าย่อมกล่าว นะ ซึ่งกรรม ว่าเป็นเจตนา หรือเราย่อมกล่าว ซึ่งเจตนา ว่าเป็นกรรม นี่ก็ได้ เนี่ย เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม
ภิกขเว
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายไงเรียนไปแล้วนี่ ใช่ไหมเรากล่าวนะเรากล่าว เจตนาเนี่ยคำว่าเจตนา ว่าเนี่ยว่าออกจากวัฏฐานว่าเป็นกรรมอันนี้ออกมาเป็นกรรม นะ แสดงว่าหมายความว่าเราจะทำอะไรก็ตาม
เจตนา
ถึงเราทำ ผิดทำถูก
หรือเจตนา
ก็ตามแต่ถ้าเราไม่มีเจตนาถือว่า
เจตนา
ไม่ใช่เป็นการกระทำกรรมนี้คือการกระทำ
เจตนาดีมันก็ ใช่
ที่หลวงพ่อพูดตั้งใจทำนี่คำเนี้ยคำว่าทำเนี่ยคือตั้งใจ
ทำ มันก็มีสองอย่าง
ตั้งใจ
ไอ้ทำนี่คือกรรมอ่ะ
ทำกรรมดีกับกรรมชั่ว
ครับครับครับ
มันอยู่ที่เจตนานั่นนะ
นั่นเห็นไหม
ใช่ไหม
มันสองอันไง
จะดีจะ
ตั้งใจ
ชั่วนั่นแหละ
ชั่วมันอยู่ที่เจตนา
เจตนา
เจตนา
มันเป็นกรรม
ตั้งใจก็คือกรรม
ให้ทานถ้าให้ทาน
กรรมดีหรือกรรมชั่ว
ก็อยู่ที่เจตนา
นั่นแหละทำดีก็กรรมดี
ใช่ไหม จะบุญได้มากหรือน้อยอยู่ที่เจตนา
บุญ นั่น
เนี่ยหลักความหมายง่ายๆคำว่าเจตนาเนี่ยสำคัญมากในพระพุทธศาสนา
เจตนาคือกรรม มันมีสองอย่าง
หรือแม้แต่ทางกฎหมายก็ตาม
ครับ
ถ้ากฎหมายใดที่คนจะทำ ไม่มีเจตนาในการทำผิดมันก็เบาลงหน่อยใช่ไหม
ศาลลดโทษศาลลดโทษ
ลดโทษใช่ไหมไม่มีเจตนา
ครับ หรือว่า
ละ
ยกฟ้อง
ทำด้วยสติสัมปชัญญะเลอะเลือนหรือไม่คิดว่าเป็น โทษหรือไม่คิดว่ามันผิดร้ายแรงไม่มีเจตนาจะทำร้าย
เหมือนคน บ้า
อาจจะแค่ตักเตือนใช่ไหม
คนบ้า
นั่นแหละ
ไม่มีเจตนา
ฉะนั้นเนี่ยคำนี้ เราพยายามเวลาแนะนำญาติโยมทำบุญทำอะไรก็ตาม
คนบ้า
โยมขอให้เรามีเจตนาที่ดีใช่ไหม
ครับ
นะเหมือนบางคนเนี่ยถวายทาน หลวงพ่อวันนี้ไม่มีอะไรเลยนะเห็นไหม วันนี้ตื่นสายไม่มีอะไรเลยหลวงพ่อฝนตกวันนี้
จ้า จ้า
ไม่มีอะไรเลยแต่ก็ใส่บาตรนะเนี่ย
จ้า
พระพุทธเจ้าตรัส คือท่านตรัสเสมอตรัสกับอะไรอนาถปิณฑิกะเศรษฐี คือมีเรื่องเป็นอย่างนี้อนาถปิณฑิกะเศรษฐีมีอยู่ช่วงที่ตอนนั้น คือตัวเศรษฐีเนี่ย คือศรัทธาพระพุทธเจ้ามาก แล้วก็ไม่เคยพูดไม่เคยถามพระพุทธเจ้าเพราะเกรงใจพระพุทธเจ้าไง เพราะท่านเป็นทั้งกษัตริย์ด้วยท่านเป็นคนละเอียดอ่อนนุ่ม ละเอียดอ่อนน่ะใช่ไหมจะพูดจะถามอะไรไม่กล้าถาม พระพุทธเจ้าก็ถามมีช่วงคือเศรษฐีเนี่ย อนาถบิณฑิกะเศรษฐี มัวแต่อุปถัมภ์พระเข้าวัดเข้าวาบ่อยปกติ เศรษฐีก็จะเป็นเศรษฐีจะมีคนดูแลเรื่องคล้ายๆอินเดียก็มีคนดูแลเรื่องกิจการด้านค้าต่างๆใช่ไหม
ไม่ขนมครับ
แต่พอเศรษฐีเจ้าของมาวัดแล้ว ก็ พวกคนดูแลต่างๆก็เจ้านายไม่อยู่หนูได้อะไรใช่ไหม
นายทินบาลเหรอเขาเรียกฮะ
ใช่ไหม ก็เลย
นายทินบาล
ไม่ค่อยได้ใส่ใจรักษาทรัพย์หรือมีแต่บางคนเป็นลูกหนี้ นะปล่อยกู้ปล่อยอะไรไปบางทีก็พอเจ้านายไม่อยู่ก็เบี้ยว
อ่ะ
เบี้ยวหนี้อ่ะพูดง่ายๆ
เดียว
ครับเรื่อง
เบี้ยวหนี้ เนี่ยแต่แล้วสุดท้าย ก็จนลง นะเศรษฐีจนลง มีหนำซ้ำเนี่ย ทรัพย์สมบัติมีทั้งหมด18โกฏิในส่วนหนึ่งก็คือ18โกฏิส่วนหนึ่งก็คือมาสร้างวัดพระเชตวันอยู่แล้ว และอีกส่วนหนึ่งที่เศรษฐีมีก็จะฝังทรัพย์ ฝังไว้ บ้านอยู่ ไม่ห่างไกลจากแม่น้ำคงคาเท่าไหร่ พอถึงเวลาหน้าฝนน้ำมันพัดตลิ่งพังเอาทรัพย์สมบัติหายไปหมด จนถึงวันหนึ่งเศรษฐีไม่ค่อยมีปัจจัยไม่ค่อยมีเงินที่จนลงอ่ะ แม้แต่เทวดาที่อยู่ในนั้นก็ยังตำหนิเศรษฐี ว่า เนี่ยเธอเศรษฐีไปทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จนลงทุกวันทุกวันเนี่ย ทำเพื่ออะไร ไม่มีประโยชน์นะเทวดาที่ประจำนั้นอ่ะ เศรษฐีโมโหไล่ออกไปเลย นะ
เทวดาตัวนั้นไป
เทวดาตัวนั้นไล่ออกไปเลยนะออกไป เทวดานั้นเร่ร่อนไปไหนก็ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้เขาเรียกว่า
สัมมาทิฏฐิ
เทวดามาร นะ
สัมมา
แล้วก็ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้สุดท้ายไปหา
มิจ
พระอินทร์นะท้าวสักกะท้าวสักกะบอก
ฉาทิฏฐิ
ก็จงกลับ ไปอยู่ขอโทษขอโพยขอภัยกลับไป
เศรษฐี
เศรษฐี
เขาให้ไปหาสมบัติที่พัดไปไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง พอสุดท้ายก็ ไปหาเศรษฐีก็คือไปหาสมบัติ มาให้สมบัติที่หายไป เศรษฐีก็เอาให้อภัยใช่ไหม
อืม
เศรษฐีให้อภัยเทวดามาร ตนนั้น แล้วหลังจากนั้นก็ มาใส่บาตรพระพุทธเจ้า เศรษฐี ข้าบดียังถวายทานอยู่หรือ ผมจะถามงี้นะ เป็นครั้งแรกที่เศรษฐีได้คุยกับพระพุทธเจ้า
อืม
แล้วบอกพระเจ้าข้าพระองค์ ถวาย ทานแก่พระภิกษุสงฆ์เป็นเนืองนิดอยู่ แต่ทานของข้าพระองค์เป็น เพียง น้ำ เรียกน้ำพระอูม น้ำ ผักพระอูม แค่น้ำผักพระอูมเท่านั้น น้ำผักพระอูมคือน้ำอะไร
น้ำผัดไทยเหรอ
น้ำดองผัก
อ๋อน้ำดองผัก
มีแต่ผักดองอ่ะแล้วก็น้ำดองผักแค่นั้นเองถวาย พระพุทธองค์รู้เลยว่าเจตนาของเศรษฐีนี่คิดว่าทานที่ตนเองถวายนั้นเป็นทานที่เศร้าหมอง
อืม
นะด้อยค่า
ได้ค่า
เหมือนพวกเราเนี่ยแล้วเดินบิณฑบาต ก็จะเจอโยมบางคนอาจารย์ไม่มีอะไรเลยวันนี้ใช่ไหม
เคยเจอเคยเจอ
บางทีแค่ไข่ต้มใบนึงใช่ไหม
น้อยเนื้อต่ำใจ
ฉะนั้นพระพุทธเจ้า เศรษฐี เธอจงอย่าดูหมิ่น ว่าทานที่ถวายดีแล้วเป็นทานที่เศร้าหมอง หากเธอมีเจตนาดี นะ ทานนั้น ย่อม มหัพลังก็คือมีผลมาก ฉะนั้นการทำบุญนะ หมายความว่าถวายทานถ้าเจตนาแรงกล้าของมากของน้อย ไม่สำคัญอยู่ที่เจตนา
อืม
บางคนถวายเป็น หมื่นเป็นแสนเป็นล้านแต่ถวายแบบเหมือนแข่งกันอ่ะ ใช่ไหม
อืม
เจตนาที่ไม่ดี
อยากได้หน้า
เลยนะ
ได้ถ้าถวายแบบนี้ได้บุญน้อย
อืม
แต่ถวายด้วยเจตนาที่แรงกล้าว่าเอ้าพระสุภิกษุสงฆ์หรือว่าจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาหรือถวายทานอะไรก็ตามขอให้ พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้
โดยเกิดจากศรัทธา
ในสิ่งที่เราถวาย นั่นคือเจตนาที่แรงกล้า แล้วมั่นคงในสารณคมคือพระรัตนตรัย ฉะนั้นเจตนาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา
เจตนา
พระพุทธองค์ตรัสจึงตรัสว่า เจตนาหังเจตนาหังต้องออกเจตนาหังไม่ใช่เจตนาหังเจตนาหัง
เจตนาก็คือกรรมเป็นกรรม
ตัดหังออกเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏฐามิ เรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรม
อืม
เนี่ยเป็นกรรมนี่ไม่ใช่กรรมกรรมแบบกรรมไม่ดีนะกรรมคือการกระทำ กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำ ไหนจะทำดีทำชั่วเขาเรียกว่ากรรม นะแต่คนส่วนใหญ่โอ้ ฉันนี่กรรมฉันแท้ๆ
เนี่ยเขาตีคำนี้ไม่ออก
กรรมมันสองกรรมกรรมดีกับกรรมไม่ดี
มันไอ
คือการกระทำนะ
การกระทำอ่ะ
อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเขาตีคำนี้
การกระทำ
กรรมก็คือการ
ไม่ออก
อ๋อมีสองอันมี
กระทำ
พระเป็นผู้บอกเขาถึงเขา
กรรมกับแปร
ใช่
จะตีความหมายได้
ใช่
บางคนว่ากรรมเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวเป็นกรรมแล้วกู
ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่กรรมมันสองอย่าง
<laughs> ใช่
กรรมดีก็เป็นบุญไป
เออ เออ
กรรมไม่ดีก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีไป
เป็นบุญไป
เออกุศลกรรมกับอกุศลกรรมอะไรนะสองอย่าง
เป็นบาป คือ มันมีบุญกับบาป
อืม
มันมีสัมมาทิฏฐิ
อืม
กับมิจฉาทิฏฐิ
กับมิจฉาทิฏฐิ เนี่ยใช่ใช่ใช่
ตาย
นี่